สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ครับก็เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะครับ พี่น้องเชื้อสายจีนทุกท่านก็คงรับความสุขกันเต็มที่ครับ ในช่วงเรื่องรถตู้วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวของ Mercedes-Benz รุ่นล่าสุดครับ ในคลาสของ C Class ครับ กับรุ่น 350e Plug-in Hybrid ครับเขามีการพัฒนาในรูปแบบของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้วิ่งได้ระยะทางไกลขึ้น รวมถึงทำความเร็วได้สูงขึ้นอีกด้วยนะครับ และในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ มาสด้าประสบความสำเร็จในเรื่องยอดจำหน่ายของปีที่ผ่านมาอีกแล้วครับทำยอดจำหน่ายไปได้กว่า 30,000 คันครับ และสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุนะครับ เป็นเรื่องราวของการดูแลรถครับ รถที่ว่านะครับทั้งสีดำและสีขาวนั้น ถือว่าเป็นสีที่ดูแลยากนะครับ ขั้นตอนการดูแลจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมให้ได้ในช่วงนี้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ Mercedes-Benz C-Class 350e Plug-in Hybrid รออยู่หลังโฆษณาครับ
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes.
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive. หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
วันนี้ผมมีโอกาสได้สัมผัสกับ เบนซ์รุ่นเล็กต้องบอกอย่างนี้แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจริงๆแล้วรุ่นนี้ผมเคยรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วทีหนึ่งนะครับตอนโอกาสที่เขาเปิดตัวนะครับนั่นคือ Mercedes-Benz C-Class นะแต่ว่าเป็น ในรูปแบบของ Plug-in Hybrid นะครับหรือในรุ่น C350e นั่นเองนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าการพัฒนาของ C350e นั้นมีอะไรบ้างนะครับพื้นฐานตัวรถเดิมก็จริงๆแล้วในรุ่น C-Class เนี่ยวันนี้เบนซ์ทำตลาดไปเคียงคู่กับตัว C220D นะที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสำหรับ C350e คันนี้นะเข้ามากับราคาค่าตัว 3,350,000 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาค่าตัวของเขาแล้วก็ ที่เด็ดหรือที่ถือเป็นไฮไลท์ของเขานั่นคือการพัฒนาในเรื่องของระบบไฮบริดซึ่งเป็นการพัฒนาครั้งที่ 4 หรือ generation ที่ 4 นั่นเองนะครับมาในวันนี้ครับระบบตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของ Mercedes-Benz นะครับที่อยู่ในตัว C350e คันนี้นะครับเขาสามารถทำระยะทางสูงสุดนะต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับได้ระยะทางไกลทะลุ 100 กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมนอกจากในเรื่องของตัวระบบ ไฮบริดใหม่แล้วนะครับยังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับรถคันนี้อีกหลายๆอย่างด้วยกัน เริ่มตั้งแต่อันดับแรกนะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยถามว่าแตกต่างกว่า C220D ไหมไม่ได้แตกต่างนะครับจะมีสิ่งที่แตกต่างอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือในเรื่องของล้อแม็ก ของ C220D นั้นเป็นขอบ 19 นิ้วแต่พอมาอยู่ใน C350e จะลดขนาดลงมาเหลือ 18 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะดีไซน์ในรูปแบบของ aerodynamic น้ำหนักเบานะครับแล้วก็ไล่เลียงอากาศออกจากล้อได้ เร็วขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ล้อไซส์นี้ที่ติดมากับ C350e นะ18 นิ้วที่ว่านะครับท่านผู้ชม ไม่ควรเปลี่ยนขนาดหรือตกแต่งใดๆเนื่องจากว่าคุณสมบัติต่างๆนะครับเขาถูกออกแบบถูกพัฒนาขึ้นมา ให้มัน ควบคู่กันไปกับระบบต่างๆของรถทั้งคันต้องบอกอย่างนี้นะข้างหลังก็ดูสวยงามนะดูสปอร์ตไปอีกแบบ ปลายท่อไอเสียเป็นปลายท่อแบบคู่นะครับทีนี้ในเรื่องของตัวของไฟด้านหน้าก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะท่านผู้ชมนะตอนกลางคืนเนี่ยถือว่าส่องสว่างมากๆเลยแล้วก็กล้าพูดได้ว่าระยะทางลำแสงนะครับเป็นอีกหนึ่งระบบไฟที่มีลำแสงพุ่งตรงได้ไกลมากแล้วก็เคลียร์มากระยะทางลำแสงตรงนี้นะเขาทำระยะทางไกลได้ถึง650 เมตรเลยทีเดียวแล้วก็ระบบที่อยู่ในไฟนะครับ โคมไฟตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นในรูปแบบของ Full LED อยู่แล้วนะครับระบบเปิดปิดไฟหน้านะครับมีมาให้นะครับในการ drop ของไฟสูงนะครับในกรณีที่มีรถสวนมา drop ให้เองอัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วก็ ไฟที่บอกว่าเคลียร์ตรงนี้นะครับโอ้โหเม็ด LED ที่อยู่ข้างในโคมไฟนั้นเยอะมากนะ ถือว่าเป็นการออกแบบมา ได้ ลงตัวกับ C-Class มากๆเลยทีเดียว มาว่ากันด้วยเรื่องของห้องโดยสารภายในนะครับ มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปจากรุ่น C220D ไหม แทบจะไม่ต่าง สำหรับเครื่องยนต์นะครับ 2.0 ลิตรตรงนี้รหัส M254 นะถ้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยตัวเลขของกำลังแรงม้าอยู่ที่ 313 แรงม้าเลยนะครับไม่ธรรมดานะกับความแรงระดับนี้นะรวมถึงช่วงล่างในรูปแบบของ Air Suspension ต่างๆนะครับแล้วก็ Dynamic Control ที่สามารถเลือกการขับขี่ได้หลายรูปแบบด้วยกัน แน่นอนสำหรับรถที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ยตัว Dynamic Control ก็จะมี โหมดที่แตกต่างกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปธรรมดานะครับผมมาเริ่มที่โหมด B นะก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็พอมา EL ก็เป็นในเรื่องของ Electric นะ แล้วก็มันมาสู่ของตัว Hybrid นะครับ ตัว Sport นะครับแล้วก็ตัว Individual ที่เราสามารถเลือกประยุกต์ใช้ได้เองนะปรับแต่งได้เองรวมไปถึงตัวของพวงมาลัยนะครับที่เราสามารถ ปรับแต่งน้ำหนักของพวงมาลัยได้นะก็ปรับเซตไว้ตามโหมดอยู่แล้วนะครับผมน้ำหนักพวงมาลัยก็จะแตกต่างกันออกไปทีนี้มาถามถึงตัว รูปแบบฟีเจอร์อื่นๆที่อยู่ใน C-Class คันนี้บ้างนะครับระบบความปลอดภัยผมไม่ พูดถึงนะเบนซ์อัดมาให้เต็มๆตั้งแต่ speed limit นะครับ Adaptive Cruise Control ต่างๆนะ Lane Keep Lane Departure นะครับดึงเข้ามี Blind Spot เตือนให้ที่กระจกมองข้างครบรูปแบบของหน้าจอตัว มาตรงกลางนี้นะรวมถึง จอทัชสกรีนตรงกลางเนี่ยถ้าท่านผู้ชมติดตาม Mercedes-Benz นะในส่วนของ S-Class ก็ดีนะครับรูปแบบจะเป็นแบบนี้ใกล้เคียงกันมากๆนะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบฟังเพลงนะครับ คุณมาเลือกปรับจูน เวทีเสียงต่างๆของ Burmester ใน C350e ได้เลยนะครับเสียงนิ้งเสียงเพราะนะ ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับผู้ที่มีเสียงเพลงในหัวใจกับการใช้รถเนี่ย โอ้โหแล้วก็ในเรื่องของการประกอบรถอีก การเก็บเสียงในห้องโดยสารนะผมใช้สัมผัสมาพอสมควรแล้วนะครับก็ประมาณสัก 30-40 กิโลเมตรโดยประมาณนะเสียงเงียบท่านผู้ชมใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้มีเสียงอะไรที่แบบมากลบเสียงภายนอกนะครับเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากการผลิตนะแล้วก็เงียบมากๆนะครับ มาเติม detail ตรงรายละเอียดของขุมพลังนิดนึงนะครับ ขุมพลังตัวนี้นะที่บอกว่า 2.0 ลิตรตัว M254 เนี่ยนะครับรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าก็ 313 แรงม้าเลยนะแล้วก็0ถึง100ท่านผู้ชมไม่อยากจะเชื่อ 6.1 วินาทีนะครับสำหรับซีดาน Plug-in Hybrid คันนี้นะรวมถึงความเร็วสูงสุด 245 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ธรรมดานะ ไฟฟ้าล้วนๆ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้อะ ระยะเวลาชาร์จด้วยไฟ AC นะครับ จากศูนย์ในกรณีที่แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลย ไปจนถึง 100% ใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะผู้ชมครับ คือจอดข้ามคืนเนี่ยเหลือๆในการชาร์จไฟเลยนะ แต่โอเคในกรณีที่คุณจะไป quick charge หรือใช้เป็นระบบแบบชาร์จเร็วนะครับ เติมแบตเตอรี่กลับเข้าไปจากเกลี้ยงเกลี้ยง 0%เนี่ยไปถึงได้แค่ 80% นะ เพราะเขาจะ save ไว้ เนื่องจากว่าไฟที่ออกจากกระแสของ DC ออกมาไฟแรงมากๆ ก็เป็นการ safety แบตเตอรี่ไปในตัว เขาใช้เวลานะท่านผู้ชมนะ เกลี้ยงจนถึง 80% น่ะ 20 นาที คุณไปจอดรถตามสถานีจ่ายไฟเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บกินข้าวไม่ทันหมดจานเลยมั้ง รถสามารถขับต่อได้อีก 80% น่ะจากพลังงานที่มีในแบตเตอรี่อ่ะ คือเนี่ยแหละ สามารถใช้งานได้ทั้งคู่ครับ ทั้งตัวเครื่องยนต์แล้วก็ใช้งานได้ทั้งตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ข้อจำกัดตรงนี้ ถูกทลายหายไปนะ หลังจากที่เบนซ์พัฒนาตัวไฮบริดขึ้นมานะครับ เนี่ยผมลองมา feeling ดีนะ ถึงแม้ว่าเป็น segment ที่น้องเล็กในตลาดนะครับ กับกลุ่มรถหรูที่อยู่ในคลาสของ C class แบบนี้นะ แต่ feeling การขับขี่ทำดีเลยแหละ ในเรื่องของความตระการตาของงานดีไซน์ต่างๆ ในเรื่องหน้าจอเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะเฉพาะตัว Navigator อย่างเดียวที่โชว์หน้าจอได้เนี่ย ผมก็ชอบแล้ว happy แล้ว สวยมาก แต่โหมดของหน้าจอต่างๆนะก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลายรูปแบบเลยจะเป็น Progressive จะเป็น Sport นะครับ จะเป็นตัว EV หรือต่างๆนานาก็มีให้เลือกหลายแบบนะ การใช้งานต่างๆก็สามารถดู การแสดงการทำงานต่างๆได้นะครับ อัตราใช้งานเชื้อเพลิง ระยะเวลานะครับ ในเรื่องของระยะทางนะครับ ตรงนี้ดูได้หมดนะครับ ถือว่า มี detail ประกอบ สำหรับการใช้รถทุกอย่างนะครับ ทุกด้านมาให้พร้อมเลยนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวช่วยนะ สำหรับกรณีฉุกเฉินนะเขาก็จะมีนี่ ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะ ตัวรถจะสามารถ คือเหมือนทำตัวให้เป็นสัญญาณ SOS นะครับเขาจะส่งสัญญาณตัวเนี้ยไปยังศูนย์บริการนะครับ หรือหน่วยงานช่วยเหลือใกล้ๆนะครับ ก็จะได้แบบ มีคนมาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีถ้าเกิดอุบัติเหตุหนักๆนะ สำหรับตัวระบบส่งกำลังนะครับ C350e ก็ยังใช้ในรูปแบบของ 9G Tronic อยู่นะ สำหรับการใช้งานตัว EV หรือตัวโหมดไฟฟ้า เขาจะมีการ ระบบส่งกำลังของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ปรับเป็น 3 รูปแบบนะ ก็คือ D ก็คือได้ปกติ Paddle Shift ที่อยู่บริเวณพวงมาลัยนะ เมื่อใช้งาน EV โหมดนะ เป็น D plus นะครับ หรือ D บวกแล้วก็ D ลบนั่นเองนะ D บวกเนี่ยมันก็จะลากรอบไปยาวขึ้นนะ แต่ส่วน D ลบนะครับ จะเพิ่มแรงเฉื่อยนะในกรณีที่เราถอนคันเร่งปุ๊บเนี่ย กำลังเนี่ยดึงชัดเจนเลยดึงเพื่ออะไรดึงเพื่อ recharge นะครับแรงเฉื่อยตรงนี้กลับไปเป็นพลังงานสะสมไว้ที่แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะในส่วนของตัวช่วงล่าง เขาเรียกว่า agility control นะครับข้างหน้าเป็นอิสระอยู่แล้วถูกไหมครับส่วนข้างหลังเนี่ย เป็นถุงลมมาเลยเพราะฉะนั้นการซับแรงสั่นสะเทือนของ C350e นั้นทำได้ดีมากๆนะต่อให้เป็นรถในคลาสเล็กๆก็เถอะนะครับใช้ระบบต่างๆเนี่ยไม่ได้หนีไปกับรถรุ่นใหญ่ๆอย่าง S Class หรือ E Class เลยนะฮะ วันนี้มีเรื่องน่าประหลาดใจนิดนึงคือก่อนที่ผมจะเริ่มทำการทดสอบนะแบตเตอรี่เขาโชว์อยู่ 74% ครับระยะทางจากจุดสตาร์ทมาถึงจุด finish นะอยู่ประมาณ90กว่ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่พอนะครับแบตเตอรี่แต่พอมาถึงที่ปลายทางแบตเตอรี่กลับเหลืออีก 14% นะท่านผู้ชมระหว่างนั้นเนี่ยเส้นทางที่มานะเครื่องยนต์จะเริ่มมาใช้งานขึ้นแต่เราสัมผัสได้ยากมากถ้าไม่ได้ตาจดจ่ออยู่ที่หน้าจอนะครับสังเกตที่วัดรอบที่มันกระดิกตัวขึ้นมานะเราจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้การทำงานเป็นรูปแบบของมอเตอร์ไฟฟ้าหรือในเรื่องของเครื่องยนต์แต่แน่นอนความประหยัดที่เกิดขึ้นนะจากที่เคลมไว้ 1.4 ลิตรต่อ100กิโลหรือพอมันแปลค่าเป็น70กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ถ้าเรายก ตัวไฮบริดออกไปนะถ้าวิ่งจริงๆแล้วอยู่ประมาณสัก 17-18 กิโลเมตรก็โอเคละแต่ในครั้งนี้ครับไฮบริดของ Mercedes-Benz ถือเป็นพระเอกการพัฒนามา generation ที่ 4 นะวิ่งได้100กิโลเมตรที่เขาเคลมไว้อะจริงๆแล้วถ้าผมใช้งานเนี่ยผมมองว่าได้เกิน100กิโลอีกและในส่วนของความเร็วที่ใช้ในวันนี้นะครับจากหน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นความเร็วเฉลี่ยนะบางครั้งที่ผมทดสอบ140กิโลเมตรที่เขาเคลมไว้ในเรื่องของการใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าทำได้จริงๆแต่พอขึ้นเป็น142ปุ๊บตัดการทำงานเป็นเครื่องยนต์ทันทีครับอันนี้คือเป็นเงื่อนไขของการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะทั้งหมดก็ สัมผัสได้นะครับในเรื่องของตัวเลขต่างๆในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองในเรื่องของการใช้งานในเรื่องระบบไฮบริดนะช่วงล่างในส่วนของ Agility Control ก็ดีครับข้างหน้าที่เป็นในรูปแบบของอิสระส่วนข้างหลังเขาเอาถุงลมมาช่วยในการ absorb นะครับในเรื่องของรอยต่อของถนนในเรื่องของการลูดหลุมเองก็ดี นุ่มนวลครับนั่งขับอยู่เนี่ยแทบจะไม่รู้สึกว่ารถสัมผัสกับพื้นถนนที่มันมีรอยต่อเลยนะครับทำออกมาได้เนียนและในส่วนของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีอีกนิดนึงสำหรับคนที่ชอบเครื่องเสียงครับตัวของ Burmester ตัวนี้นะมี Equalizer ที่เจ๋งมากๆเขาสามารถปรับจูนในเรื่องของมิติเสียงต่างๆให้ตรงกับบุคลิกของผู้ใช้รถผู้ฟังเพลงนั้นๆนั่นเองนะครับ 3,350,000 บาทเป็นราคาค่าตัวของ Mercedes C-Class C350e ซึ่งเป็นราคาที่น่าคบ เพราะ 1 ปีที่คุณใช้งานนะ ถ้าคุณใช้งานในเมืองเพียงอย่างเดียวนะ เชื้อเพลิงคุณใช้งานน้อยมาก และยิ่งถ้าเกิดว่าโจทย์การใช้งานต่อวันเนี่ยไม่เกิน 100 กิโล คุณใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าได้เลย ชาร์จเต็มเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ในเรื่องของ Quick Charge แบบ30 นาทีนะครับ แบตเตอรี่จะคืนกำลังให้ถึง 80% ด้วยกัน ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Mercedes C-Class C350e ที่เราได้ทำการทดสอบในวันนี้นะครับเป็นรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันครับ ใช้งานไม่นานคืนกำไรในเรื่องของเชื้อเพลิงแน่นอนครับ
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
สนับสนุนโดย มาสด้า Ford BRG เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand นะครับ ช่วงเวลาสำหรับการติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับ ปีที่ผ่านมาตกลงแล้วนี่ก็ตลาดรถยนต์ก็เติบโตนะครับ ไปอยู่กันที่ประมาณ 850,000 คันนะครับ ก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ มากกว่าเดิมนิดๆนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยค่ายรถยนต์หลายค่ายก็พึงพอใจในยอดขายของเขานะครับ เพราะว่ามีการเติบโตกันอย่างต่อเนื่องขึ้นมาเลยทันทีนะครับเราไปกันที่ค่ายแรกเลยครับ มาสด้า ก็พึงพอใจเช่นเดียวกันนะครับ กับยอดขายที่ทะลุ 30,000 คันนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับสำหรับปี 2566 นี้เขาก็คาดการณ์ว่ารถของเขาเนี่ยจะมียอดจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับมิสเตอร์ทาดาชิ มิอุระ ประธานบริหารบริษัท มาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด ได้กล่าวถึงภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศไทยในปี 2565 ที่ผ่านมานั้นถือว่าปรับตัวดีขึ้นกว่าช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากการฟื้นตัวจากการบริโภคของภาคเอกชนโดยมีปัจจัยบวกจากความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่เพิ่มสูงขึ้นจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับโดยเฉพาะการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและช่วยผลักดันให้ธุรกิจต่างๆเดินหน้าต่อไปได้เช่นเดียวกับอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นโดยเฉพาะความต้องการซื้อรถยนต์ใหม่นั้นก็เริ่มกลับมาอีกทั้งยังได้ปัจจัยหนุนจากการเข้ามาทำตลาดของแบรนด์ใหม่ๆโดยเฉพาะแบรนด์จีนนั้นรวมถึงการจัดโปรโมชั่นกระตุ้นการตลาดจากค่ายต่างๆส่งผลให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในไทยนั้นเติบโตเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 12% จากปีก่อนหน้านั้นโดยมียอดขายสะสมประมาณ 850,000 คันสำหรับ มาสด้า สามารถประคับประคองยอดขายได้ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่วางไว้โดยเฉพาะรถยนต์นั่ง มาสด้า 2 นั้นยังคงได้รับความนิยมอย่างสูงสามารถทำสถิติยอดขายอันดับ 3 ของตลาด B-Car รวม Eco Car ด้วยยอดขายสูงถึง 16,249 คันผลักดันให้ มาสด้า สามารถครองตำแหน่งยอดขายอันดับ 3 ในตลาดรถยนต์นั่งได้ยาวนานเกินครึ่งทศวรรษด้วยจำนวนยอดขาย 17,810 คันนอกจากนี้ในส่วนของ Mazda CX Series ยังสามารถสร้างยอดขายได้เป็นกอบเป็นกำเช่นเดียวกันที่จำนวน 12,322 คันอยู่ในอันดับ 4 ของ segment นี้ซึ่งทั้งหมดทำให้มียอดขายรวมอยู่ที่ 31,638 คันครองความนิยมด้วยการเป็นแบรนด์อันดับ 6 ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยสำหรับปีนี้ปี 2566 นี้มิสเตอร์ทาดาชิมิอุระคาดว่าตลาดรถยนต์ในปีนี้จะมีปริมาณการขายมากขึ้นหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 850,000 คันถึง 870,000 คันแต่สำหรับ มาสด้า นั้นจะส่งรถใหม่เข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องพร้อมนโยบายการดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดทำให้มั่นใจอย่างยิ่งว่าปีนี้จะเติบโตเพิ่มขึ้นประมาณ 10% หรือมียอดจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 35,000 คัน ในขณะที่ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ก็มาแรงเหลือเกินนะครับสำหรับยอดขายที่โตมากขึ้นกว่าปีก่อนหน้านู้นนะครับกว่า 200% เลยทีเดียวนายณรงค์ศรีตลายนกรรมการผู้จัดการ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ประเทศไทยได้กล่าวถึงปี 2565 ที่ผ่านมาว่ามียอดขายและส่งมอบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั้ง 5 รุ่นได้แก่ Haval H6 Hybrid SUV All New Haval H6 Plug-in Hybrid SUV Haval Jolion Hybrid SUV Ora Good Cat และ Ora Good Cat GT รวมทั้งสิ้น 11,616 คัน เติบโตขึ้นจากยอดของปี 2564 ถึง 214% โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Haval S6 Hybrid SUV นั้นสามารถครองตำแหน่งผู้นำในตลาด Compact SUV ได้อย่างเหนียวแน่นถึง 12 เดือนติดต่อกัน โดยในปีนี้ Great Wall Motor จะยังคงนโยบายรับฟังทุกเสียงจากผู้บริโภคเพื่อนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์และการบริการที่เหนือระดับยิ่งขึ้น สร้างสรรค์กิจกรรมที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ ตลอดจนสานต่อพันธกิจที่จะนำรถยนต์รุ่นใหม่อีก 4 รุ่นเข้ามาเปิดตัวให้กับตลาดเมืองไทย นอกจากนี้ยังได้เดินหน้าขยายเครือข่าย Great Wall Motor Store ทั้งแบบ Direct Store และ Partner Store ให้ครอบคลุมพื้นที่สำคัญทั่วประเทศจากสิ้นปี 2564 ซึ่งมีอยู่แล้วทั้งสิ้น 30 แห่งทั่วประเทศ ในปีนี้คาดว่าจะสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกจนถึง 80 แห่งทั่วประเทศ โดยได้เปิดทำการไปแล้วทั้งหมด 62 แห่ง และกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอีก 18 แห่ง Mercedes-Benz ก็ประเดิมเปิดตัวรถใหม่ของเขาแล้วนะครับ เป็นรถแวนครับ Mercedes-Benz V250D Exclusive ครับ Mercedes-Benz ประเดิมแนะนำโมเดล V-Class รุ่นล่าสุดอย่าง Mercedes-Benz V250D Exclusive รถแวนอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งระดับ First Class โดยโมเดลนี้ถูกผลิตและนำเข้าจากโรงงาน Mercedes-Benz ในประเทศสเปน ซึ่งเป็นโรงงานผลิตรถแวนของ Mercedes-Benz ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก V250D Exclusive นี้จัดเป็นรถแวนที่เหมาะกับกลุ่มครอบครัว มีความโดดเด่นในทุกมิติทั้งการออกแบบภายนอกและภายใน พื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสารพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สมรรถนะและการขับขี่ที่ดีเยี่ยม รวมถึงเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยตามแบบฉบับของ Mercedes-Benz Generation ใหม่ โดยในรุ่น Exclusive นั้นได้รับการตกแต่งในสไตล์อวันการ์ดและมีการออกแบบขนาดตัวถังแบบ Extra Long พร้อมกับใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2 ลิตร ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ทำให้ Mercedes-Benz V250D Exclusive นั้นเป็นรถประเภทแวนในระดับ First Class เพียงคันเดียวในตลาด โดยเปิดจำหน่ายในราคา 5.4 ล้านบาท นั่นก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไปกันเลยครับที่ www.autoworldthailand.com ครับ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอน ดูแลรถสีขาวและรถสีดำต้องทำอย่างไร หลายคนเชื่อว่ารถยนต์สีดำและสีขาวต้องได้รับการดูแลสีของรถมากกว่าสีอื่นๆ เนื่องจากทั้งสองสีจะแสดงคราบสกปรกที่ฝังแน่นได้อย่างชัดเจน รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีข้อแนะนำสำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์สีขาวและสีดำว่าจะต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างไรบ้าง รถสีดำอาจจะดูแลยากกว่าสีอื่นๆสักหน่อย เพราะเนื่องจากจะเห็นคราบสกปรกและรอยขนแมวได้อย่างชัดเจน จึงต้องระมัดระวังเวลาที่เราจะปัดฝุ่นออกจากตัวรถ ไม่ควรที่จะใช้ผ้าปัดหรือเช็ดทันที แนะนำว่าถ้าฝุ่นเกาะที่ตัวรถควรใช้น้ำฉีดฝุ่นออกก่อน หรือควรใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ชุบน้ำมันหมาดเช็ดก่อน ไม่ควรใช้ผ้าแห้งเช็ดเพียงอย่างเดียว ลงแว็กเคลือบสีรถบ่อยๆ เป็นการเพิ่มชั้นแว็กซ์ที่มีคุณภาพของผิวสีรถได้ ควรเลือกใช้แว็กซ์ที่มีคุณภาพ หรือเลือกใช้แว็กซ์เคลือบสีรถที่ใช้สำหรับรถสีดำเท่านั้น บางยี่ห้ออาจจะช่วยลบรอยขีดข่วนจางๆได้อีกด้วย หลังจากลงแว็กซ์เคลือบสีรถเสร็จ ให้ใช้สเปรย์แว็กซ์เคลือบสีรถอีกหนึ่งชั้น ยิ่งถ้าเป็นสเปรย์แว็กซ์สำหรับรถสีดำโดยเฉพาะ ถึงแม้จะมีราคาแพงกว่า แต่ก็ช่วยในการปกปิดรอยขนแมวได้เป็นอย่างดี หากพบว่ามีรอยขนแมวมากๆ ให้ทำการขัดสีรถลบรอยออก เพื่อลอกชั้นแว็กเก่าออก พื้นผิวจะได้เรียบและสม่ำเสมอ และค่อยลงแว็กซ์เคลือบสีรถซ้ำอีกครั้ง รถสีดำควรต้องหมั่นดูแลบ่อยกว่ารถสีอื่นๆ ควรใช้น้ำยาเคลือบสีรถที่มีคุณภาพ จะช่วยลดการเกาะตัวของฝุ่น และช่วยให้เช็ดออกง่าย สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการเช็ดและการสัมผัสที่ผิวสีของรถ ที่ควรทำตามคำแนะนำข้างต้น เพื่อป้องกันรอยขนแมว รอยขีดข่วนต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับรถสีดำ รถสีขาว ถือว่าเป็นสีที่ยอดนิยมอีกสีหนึ่ง ซึ่งอาจจะดูแลรักษายาก จากรถสีขาวอาจกลายเป็นรถสีขาวอมเหลืองได้ ดังนั้นหากทำได้ควรหลีกเลี่ยงการจอดรถตากแดดโดยตรง หากได้รับแสงแดดเป็นระยะเวลานานๆ จะทำให้รถสีขาวเกิดคราบหมองและเหลืองได้เร็วกว่าสีอื่นๆ หมั่นล้างรถอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง ควรที่จะแยกฟองน้ำออกเป็น2ส่วน คือฟองน้ำสำหรับล้างตัวถังด้านบน และตัวถังด้านล่าง เพราะเนื่องจากด้านล่างของรถจะมีความสกปรกมากกว่า การที่ใช้ฟองน้ำอันเดียวทั้งคัน จะทำให้รถสีขาวเกิดคราบจางๆบนตัวถังได้มากกว่ารถสีอื่น หลังจากล้างรถควรเช็ดรถให้แห้งและสะอาด ควรใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ หรือผ้าชามัวสำหรับเช็ดรถโดยเฉพาะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยบนตัวรถของเราได้ เคลือบสีรถเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เพื่อช่วยให้ผิวรถเกิดฟิล์มบางๆเคลือบเอาไว้ ชะลอการเกิดคราบเหลือง ใช้ดินน้ำมันล้างรถ ช่วยในการดูดสิ่งสกปรกที่เกาะติดแน่นออกจากผิวรถ และมีความหนืดหลายระดับ ซึ่งบางชนิดต้องใช้ควบคู่ไปกับน้ำยาหล่อลื่นสำหรับรูปดินน้ำมันโดยเฉพาะที่มากพอจึงจะปลอดภัยกับผิวสีรถ ซึ่งการใช้ดินน้ำมันก็เหมือนกับการล้างรถนั่นเอง ควรทำประมาณปีละ 1-2 ครั้งก็เพียงพอ ทั้งหมดคือข้อแนะนำสำหรับการดูแลสีรถยนต์ของคุณให้ดูดีอยู่เสมอ ไม่เฉพาะแต่รถสีขาวและสีดำเท่านั้น แต่รถทุกสีก็สามารถทำตามได้เช่นกัน เพื่อให้รถยนต์ของคุณมีสีที่เงางาม และดูดีอยู่ตลอดไปครับ
และทั้งหมดครับเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับ ไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ครับ Auto Motor Thailand หรือทาง Facebook Fanpage นะครับ ชื่อเดียวกัน Auto Motor Thailand เหมือนกันครับ ส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand.com ครับกลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์4 ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มครับ ทางทบ5กด5ซินเจยูอีซินนี้หัวใช้อ่างเปาตัวตัวไกด์ครับ สวัสดีครับ